Facebook เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ในการโพสต์ให้หลากหลายมากขึ้นนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูในวิดีโอครับ สำหรับฟีเจอร์ใหม่ในการโพสต์นะครับของ Facebook นะครับนะได้อัปเดตมาให้ใหม่นะครับ มีการโพสต์นะอยู่ สองสาม อย่างที่เพิ่มขึ้นมานะครับนะอันแรกนะครับ อันแรกก็คือตัวขอคำแนะนำนะครับคือเป็นรูปเหมือนกับคำพูดเนี่ยมีดาวอยู่ตรงกลางตัวนี้นะครับ ก็นะจะเป็นลักษณะในการขอคำแนะนำนะโพสต์ขอคำแนะนำนะอย่างเช่น ขอคำแนะนำสถานที่นะต่างๆนะครับ โดยเราสามารถนะเพิ่มตำแหน่งนะครับ เพิ่มตำแหน่งที่อยู่ของเราลงลงไปได้นะครับ ในโพสต์นะครับ สมมุตินะเราอยู่ในจังหวัดหนึ่งจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งนะครับ แล้วต้องการนะสถานที่อย่างเช่น ร้านอาหารหรือว่าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยเราสามารถโพสต์นะครับ ขอคำแนะนำอันนี้ไปได้นะครับ ก็เราก็เลือกสถานที่นะครับนะจากนั้นเราก็โพสต์นะใส่แคปชั่นใส่ข้อความลงไปแล้วก็กดโพสต์นะครับนะจากนั้นนะถ้าเพื่อนของเราใน Facebook นะมาเห็นนะมีคำแนะนำให้กับเราได้ก็เขาก็จะมาคอมเมนต์แต่ใต้โพสต์ของเรานะครับ อันนี้นะเป็นอันแรกที่เพิ่มเข้ามานะครับ อันที่สองนะครับอ่าเป็นส่วนของเพลงนะครับ เราสามารถโพสต์เพลงนะลงไปในโพสต์ของเราได้เลยนะครับ โดยไปที่นะรูปตัวเมโลดี้ตัวนี้นะครับแล้วก็เลือกเพลงนะครับ ก็จะมีเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์ของ Facebook นะที่ Facebook เลือกมาให้เนี่ยนะครับเราก็สามารถเข้าไปเลือกนะเพลง ที่เราต้องการจะโพสต์ได้เลยนะครับ ตัวเพลงตัวนี้นะครับก็สามารถเลือกแบบตัวกรองได้นะครับ ก็จะมีสไตล์มีความสุขนะครับ หรือว่าจะเป็นความรักนะครับ วันเกิด ซึ่งตัวกรองตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับเห็นไหมครับ กดเข้ามานะจะเอาแนวเพลงแบบไหนนะครับฮิปฮอปร็อกป๊อปอะไรนะครับ เราสามารถเลือกจากตัวกรองตรงนี้ได้นะครับนะครับ ตรงสามขีดตรงนี้นะครับ ตรงดูตรงนี้นะนะครับ มันก็จะมีนะตัวนี้ตัวกรองข้างบนนี้ก็มีเราเลื่อนเลื่อนมาก็จะมีนะครับ สามารถกดเข้าไปแล้วก็เพลงที่มันเป็นแนวนะครับ นั้นๆนะก็จะปรากฏขึ้นมานะครับนี่นะครับ ในตัวเพลงตัวนี้นะจะเป็นเพลงแบบสั้นๆนะเพลงแบบย่อนะอ่าเป็นคล้ายๆกับท่อนฮุกนะท่อนฮุกนะครับ ในเพลงก็จะเป็นเพลงแบบ โพสต์สั้นๆนะครับไม่ใช่เป็นเพลงแบบเต็มนะครับ ก็ลองมาเลือกดูแล้วก็เอาไปโพสต์ดูนะครับนะหรือจะลองฟังก่อนก็ได้นะครับนะจากนั้นเลือกเพลงได้แล้วเราก็กดนะครับ เลือกเพลงมาใส่แคปชั่นเข้าไปนะครับแล้วก็กดโพสต์ นะเพลงนะครับ นะเพลงก็จะปรากฏบนโพสต์ของเรานะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองโพสต์ ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นะครับคนที่เห็นโพสต์เรานะครับก็สามารถเข้ามากด ฟังเพลงตรงนี้ได้เลยนะอันที่สองนะครับเป็นส่วนของเพลงนะครับอันที่สามที่เพิ่มเข้ามานะครับ จะเป็นการจัดช่วงถามตอบนะครับก็คือการตั้งคำถามนะครับในการโพสต์นะเพื่อให้เพื่อนๆของเราที่เห็นใน Facebook เนี่ยมาตอบนั่นเองนะครับอันนี้นั่นจะเป็นช่วงถามตอบนะเราก็สามารถ กำหนด นะครับคำถามนะของเราลงไปได้นะครับ แบบนี้นะกำหนดคำถามที่เรา นะต้องการอยากจะถามอยากจะ อะไรเขาเรียกว่า ทำโพลนะคล้ายๆกับทำโพลแบบนี้นะครับก็ไปถามตอบนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยนะครับสามารถทำได้นะเป็นโพสต์แบบ คิว แอนด์ เอ นะครับแบบ ช่วงถามตอบนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่คำถาม ของเราลงไปนะจากนั้นก็กดถัดไปนะครับ ใส่แคปชั่นใส่ข้อความที่เราต้องการเข้าไปนะครับแล้วก็กดโพสต์ นะครับ สามตัวนี้นะครับเป็นส่วนที่เพิ่มเติมนะครับเข้ามาใน ส่วนของการโพสต์นะครับจากเดิมที่มีรูปภาพมีการแท็กมีอารมณ์ความรู้สึกนะมีโพสต์เช็คอินพวกนี้อันนี้เป็นส่วนของปกติ นะครับในฟีเจอร์ใหม่สามอันที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นขอคำแนะนำเพลงแล้วก็จะช่วงถามตอบนะครับนะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับยังไม่เห็นว่ามันมีอยู่นะครับก็สามารถนำไปใช้ครับนำไปโพสต์ได้นะครับก็ถือว่า อย่างการขอคำแนะนำเนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสมมติว่าเราไปในสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็อยากทราบนะอยากทราบสถานที่ก็สามารถโพสต์ขอคำแนะนำได้เลยนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหน นะเราอยู่ที่ไหนเราอยากไปที่ไหน นะครับอันนี้ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ นะครับในการใช้งาน Facebook อันนี้นะครับก็เป็นส่วนที่จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบยังไงนะครับก็ฝากติดตามไลค์แชร์นะครับหรือกดกระดิ่งไว้นะเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ มีมาแนะนำเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ